ใจฮ้ายเป็นผี ใจดีเป็นพระ ใจบ่ลดละเป็นมาร ใจบ่ถึงนิพพานเป็นทุกข์ ถ้าอยากพบความสุข ให้รู้จักปล่อยวาง เมื่อยก็ให้พัก หนักก็ให้วาง หั้นแนวค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้พี่น้องบ้านโคกมูลของเฮา ได้เคลื่อนย้ายรูปเหมือนของหลวงปู่ดาดศิริปุญโญ ขึ้นสู่เจดีย์พิพิธภัณฑ์อัฐิสถาน ณ วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สาธุค่ะ